เราเกิดมาช้าเกินไปจึงได้ยินแค่เรื่องราวของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อ 2,500 กว่าปีที่ผ่านมา เราไม่ได้เห็นลักษณะมหาบุรุษ อีกทั้งพุทธลีลา ไม่ได้ฟังพระธรรมเทศนา โปรดเราให้ได้บรรลุธรรม แต่อีกไม่นานเท่าใด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นา ผู้ทรงมีพระฉัพพรรณรังสี แผ่ครอบไป หมื่นโลกธาตุ ตลอดเวลา ทรงพระนามว่าพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริย เมตไตร พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริย เมตไตร พระองค์ท่านจะบังเกิดขึ้นมาใหม่ เมื่อมนุษย์อายุไขได้ 80,000 ปี ทรงสร้างบารมีมายาวนานกว่า 80 อสงไขยจะมีผู้บรรลุธรรมมากมายพระศาสนาจะยืนยาวได้เกือบ 200,000 ปี โลกจะเป็นดังคล้ายสวงสวรรค์ เป็นโลกแก้วแห่งความอัศจรรย์ที่มีแต่ความศิวิไล พระศรีอริยเมตไตรพระศ ศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตร พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริย เมตไตร
พระเจ้าสังขะบรมจักรพรรดิผู้บังเกิดในยุคนั้น จะสละราชสมบัติพร้อมรัตนเจ็ดประการอันเกรียงไกร อีกทั้งทวีปน้อยใหญ่
ออกบวชด้วยใจที่เลื่อมใส ในพระบรมศาสดา
ยากหนักหนาที่ผู้มีบุญญาบารมี จะบังเกิดขึ้นมากมายในยุคสมัยเดียวกัน โอ้อัศจรรย์ โอ้อัศจรรย์ โลกในอุดมคติ ยุคเหนือความฝันจะบังเกิดขึ้นมา อีกไม่นานแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง แค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรอีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรอีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรอีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง
ตอนนี้เราอยู่ในช่วงขั้นตอนว่าก่อนที่จะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้สร้างบารมีอย่างไร ตั้งแต่บริจาค ทรัพย์ อวัยวะแล้วก็ชีวิตมานับภพนับชาติไปถ้วนแล้วก็ยังมีบารมีข้ออื่นๆอีกนะจ๊ะ นี่แค่ทานอย่างเดียว ยังมีทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะปัญญาวิริยะ ขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาบารมี ขั้นต้น ขั้นกลางแล้วก็ขั้นสูง รวมแล้วได้30 ทัศ นั่นแหละแล้วก็สร้างบารมีแล้วก็ อธิษฐานมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่ไม่มีเปลี่ยนแปลงเลย ตลอดระยะเวลาช่วงหนึ่งนะ ซึ่งแต่ละพระองค์ไม่เท่ากันนะจ๊ะแล้วแต่ประเภท นึกในใจแล้วก็มา เปล่งวาจา เมื่อ มีบารมีมากขึ้นเกิดความองอาจ ให้คนอื่นได้ยินได้ฟังด้วย พอบารมีถึงจุดที่จะได้เป็นก็ได้รับพุทธพยากรณ์ มี3ประเภทปัญญาธิกะพุทธเจ้า สร้างบารมี20สงไขยแสนมหากัป สัทธาธิกะพุทธเจ้า40สงไขยแสนมหากัป และกับวิริยะธิกะพุทธเจ้า80สงไขยแสนมหากัป นี่นะจ๊ะ คือระยะเวลายาวนานต่างกัน แต่ การบรรลุธรรมเนี่ยเหมือนกัน หลักธรรมมันเดียวกันเลย เป้าหมายเดียวกัน แน่วแน่เหมือนกัน แตกต่างในช่วงระยะเวลา เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลาที่ต่างกันเนี่ยการชวนคน มาสร้างบุญบารมีร่วมกันเนี่ย จึงมากน้อยแตกต่างกัน ดังนั้นแต่ละยุค จึง ไม่เหมือนกันเหมือนกันบ้างไม่เหมือนกันบ้าง อย่างนี้นักเรียนพอตามทันไหมจ๊ะ นี่นะ อย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้เนี่ย พระสัมมาโคดมพุทธเจ้า ท่านอยู่ในประเภทปัญญาธิกะพุทธเจ้า สร้างบารมีให้น้อยใช้ระยะเวลาน้อยที่สุด เพื่อจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเร็วที่สุด อยากไปนิพพานเร็วๆแล้วล่ะ เลือก20กว่าโคสงไขยแสนมาครับ แล้วก็ จังหวะของท่าน มาอยู่ในยุคปลายกับไขลง เนี่ยจ๊ะ เกือบสุด อยู่ในช่วงอายุไขเฉลี่ยมนุษย์100 ปี ถ้าเกินกว่า100ก็ถือว่าอายุยืน เช่นมหาอุบาสิกาวิสาขา120 ปีใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
นี่นะแต่ปกติเฉลี่ยขนาดนั้น100 ปี100 ปี อายุไขมนุษย์ ในช่วงกลับไขลงจะลดลง1 ปี100ลด100ลด100ลดอย่างนี้ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ นี่ 2,500 กว่าปีแล้วก็มาเหลืออยู่ช่วงอายุไขเฉลี่ย75 ปี ทั่วโลก อย่างนี้นักเรียนอนุบาล ฝันในฝันวิทยาใหม่ๆนี่พอตามทันไหมจ๊ะ อย่างนี้เนาะ และนี่เรากำลังเล่าเรื่องถึง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับผม
ซึ่งอยู่ในช่วงการสร้างบารมีกว่าจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และอยู่ในช่วงได้รับพุทธพยากรณ์ ตามทันไหมจ๊ะ ซึ่งเมื่อวานนี้มาถึงตอนที่ท่าน ได้บังเกิดเป็น สุรุจิพราหมณ์บรมโพธิสัตว์ ตามทันไหมจ๊ะ เราก็มาทวนสักนิดหนึ่ง พระสุรุจิพราหมณ์โพธิสัตว์ได้เห็นมณฑปสร้างเสร็จแล้ว ก็พลันเกิดความปลื้มปิติและอัศจรรย์ใจเป็นอย่างมากเลย ว่าว้าวทำไมเกิดขึ้นเร็วเหลือเกินแล้วก็สวยด้วย เหลือวิสัยมนุษย์ ท่านยังฉุกคิดขึ้นมาว่า มณฑปที่มีลักษณะงดงามเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจแบบนี้เนี่ย ปุถุชนคนธรรมดาคงไม่อาจสร้างได้ถึงขนาดนี้อย่างแน่นอน ใช้เวลาแป๊บ นี่เนาะ ใหญ่แล้วก็ สวยงามมากรองรับงานได้ เห็นทีงานนี้จะต้องเป็นฝีมือท้าวสักกะเทวราชเป็นแน่ ซึ่งมนุษย์ในยุคนั้นจะคุ้นเคย กับท้าวสักกะเทวราช เพราะมีการบูชาเทวดา เป็นปกติ และลึกนึกถึงเทวดาเซ่นสรวงเทวดาแรงต่าง อย่างนี้นะจ๊ะ แต่เป็นเทวไปถูกเทวดาตัวจริง ไม่ใช่เป็นเทวดาที่สมมุติเอา อย่างนี้นะจ๊ะ ตามทันกันไหม สับสนหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย ลมมันขึ้นซีกเนี่ย ซีกขวา จะต้องเป็นฝีมือท้าวสักกะเทวราชเป็นแน่ ครั้นถ้าเราจะถวายมหาทานในบรรดบนี้ หลังนี้เพียงแค่วันเดียวเนี่ย หาควรไม่ สวยๆขนาดนี้ เร็วขนาดนี้อัศจรรย์ขนาดนี้เนี่ย จะถวายมหาทานวันเดียว ไม่สมควรไม่สมควร เราควรถวายมหาทานแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเหล่าพระภิกษุสาวกกว่าแสนโกฏิรูป เป็นเวลา7 วันเลยดีกว่า นี่สาธุจ้า นี่นะ แล้วก็ครูใหญ่ก็ทิ้งท้ายไว้ ใครที่ภาวนากองกฐินของใจ อาจารย์ไว้1 กอง ก็ศึกษาสุรุจิพราหมณ์บรมโพธิสัตว์นี่นะ ก็ภาวนาเพิ่มได้ เราทำคนเดียวไม่ได้เราก็ไปชวนคนอื่นมาทำด้วยเห็นนะ เป็น7 กอง นี่เนาะ นี่ไง นี่เนาะ เรามาลุยกันเลย ได้ยินเสียงชัดไหมจ๊ะเนี่ย เมื่อสุรุจิพราหมณ์บรมโพธิสัตว์มีดำริเช่นนั้น ถวายมาสร้างถวายมหาทาน7 วัน โดยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุข ท่านจะได้กราบทูลนิมนต์พระมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้า และ พระสาวกพระอริยสาวก เอาเป็นเนื้อนาบุญในการถวายมหาทานตลอด7 วัน ในวันสุดท้าย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะรับด้วยการสงบ นิ่งๆสงบนิ่งๆ ผู้มีบุญบารมีจะเข้าใจนะ สังเกตออก ใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
นี่นะ ท่านจะไม่กล่าวคำอะไร นิ่งๆแล้วก็ยิ้มนิดๆแย้มพระโอษฐ์ นี่นะ นิดๆดูแล้วสดชื่นอะไรอย่างงี้เนี่ย ก็เป็นอันเข้าใจ ว่าท่านรับเขาเรียกอะไรนะจ๊ะ
ดุษณีภาพครับ ดุษณีภาพครับ
ดุษณียภาพ ด้วยอาการสงบเสงี่ยมสง่างาม จะมียิ้มนิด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  นี่เนาะ นี่เนาะ แต่วันสุดท้ายสุริจิพราหมณ์บรมโพธิสัตว์ ก็ได้ถวายเภสัชคือมีเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อย นี่นะ แด่พระอริยสาวก ทั้งหมดละถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอริยสาวก มีเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อย ของอร่อยทั้งสิ้นเลยนี่นะ จนเต็มบาตร อีกทั้งยังได้ถวายจีวรที่ทำจากผ้าเนื้อดี ที่มีมูลค่ามากแด่คณะพระภิกษุสงฆ์ทุกรูปอีกด้วย แม้ภิกษุที่เพิ่งบวชใหม่ ก็ยังได้จีวรที่มีค่าถึง100,000เลยทีเดียว ในความเป็นจริงแล้วการจะถวายภัตตาหารแด่พระคณะภิกษุสงฆ์ ที่มีจำนวนถึงแสนโกฏิรูปนั้น เป็นสิ่งที่เกินจินตนาการและเกินความสามารถที่มนุษย์ธรรมดาทั่วไปจะทำได้ เราก็ยังงงๆนี่นะ แต่การที่ท่านสุริจิพราหมณ์บรมโพธิสัตว์สามารถถวายมหาทาน ในครั้งนี้ได้จนเป็นผลสำเร็จ ตอนนี้ก็เนื่องมาจาก ท่านได้รับ ความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ จากทั้งมนุษย์และเทวดาไปจำนวนมาก ด้วยอานุภาพแห่งบุญบารมีของท่าน มันดาลให้ ทั้งมนุษย์ทั้งเทวดา มาร่วมงานตรงนี้นะจ๊ะเทวดาก็ใช้เทวานุภาพ มนุษย์ก็ทำแบบของมนุษย์ บุญก็เกิดขึ้นกับทุกๆคน คล้ายๆผลบุญเป็นของทุกท่าน ผลงานของ ทุกคน อันนี้เนาะ ถ้ามนุษย์เทวดาเป็นจำนวนมากที่ทุกคนทุกตนและทุกองค์ตามปรารถนาจะมีส่วนร่วมในบุญใหญ่ครั้งนี้ โดยการมาสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันถวายภัตตาหาร และถวายจีวรในคณะพระภิกษุสงฆ์สาวกกว่าแสนกว่ารูป แต่ก็ไม่ได้มาในรูปของเทวดา แต่เป็นเทวดาที่จำแรงแปลงกายอย่างนี้ไง นี่เนาะ จำแรงแปลงกาย ให้ดูเนียน นี่นะ เข้ากับมนุษย์ได้ นี่ให้เข้ากับมนุษย์นี่นะ ด้วยเหตุที่มหาทานในครั้งนี้จึงสำเร็จลงไปได้โดยดีแล้วก็ไม่ใช่ดีธรรมดาด้วย แต่เป็นดีที่ดีกว่าดีที่สุดเลยทีเดียว นี่เนาะ นี่ และจากความอัศจรรย์ในเรื่องการถวายมหาทานแด่คณะพระภิกษุสงฆ์กว่าแสนโกฏิรูปแล้ว ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ชวนให้น่าอัศจรรย์ใจเป็นอย่างมาก นั่นก็คือเรื่องสถานที่ที่ใช้สำหรับสร้างมหาทานในครั้งนี้นั่นเอง สถานที่นะจ๊ะ ถึงแม้มณฑปที่ใช้สำหรับประกอบมหาทานในครั้งนี้ จะมีพื้นที่ถึง12โยชน์ หรือกว่า192กิโลเมตร แต่ถ้าจะให้ใช้งานกันจริงๆแล้วพื้นที่แค่นี้ก็คงไม่สามารถ ที่จะรองรับคณะพระภิกษุสงฆ์กว่าแสนกว่ารูปได้ นี่ยังไม่รวมถึงพื้นที่ของญาติโยม แต่ด้วยความที่มณฑปหลังนี้บังเกิดขึ้นด้วยอานุภาพของท้าวสักกะเทวราช อีกทั้งยังเป็นสถานที่สำหรับรองรับผู้มีอานุภาพอันไม่มีประมาณ อย่างพระมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่มีพระฉัพพรรณรังสี ครอบคลุมไปหมื่นโลกธาตุ ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับผม
และอานุภาพเหล่าพระอรหันตสาวก กว่าแสนกว่ารูป โดยเหตุเองมณฑปหลังนี้จึงสามารถที่จะใช้รองรับคณะพระภิกษุสงฆ์ กว่าแสนโกฏรูปได้อย่างน่าอัศจรรย์ เหมือนบนสวรรค์นี่นะจ๊ะเป็นของละเอียด เขาจะขยายเองโดยที่ไม่รู้สึกว่าขยาย เมื่อมีปริมาณ ของชาวสวรรค์ไปเพิ่มขึ้น จะขยายออก ไป ตามส่วน อย่างนี้นะจ๊ะ ผู้ที่มีบารมีมากก็อย่างที่เคยทำมือให้ดู ก็จะทำมาทีหลังก็จะมาอยู่ข้างหน้าที่อยู่ข้างหน้าแต่บารมีอ่อนกว่าก็ อย่างเงี้ย นึกออกใช่ไหมจ๊ะ ก็เอามาใช้ในเมืองมนุษย์ตรงนี้ มณฑปอย่างนี้ แล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์อะไรต่างๆก็ไป ทั้งพุทธานุภาพ แล้วก็ อานุภาพ เทวานุภาพ บุญบารมี ของบรมโพธิสัตว์ผู้มีบุญทั้งหลายทั้งปวงนี่แหละ มารวมกัน ความอัศจรรย์จึงบังเกิดขึ้นนะจ๊ะ